สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นงานเข้ารูป คอเป็นคอปีน คอปีนแหลมนะคะ ต่อต่ำไปเอวนิดนึง จะมีเส้นคัดนะคะ คัดทรง ด้านข้างเนี่ยจะมีจับจีบ สามจีบ เป็นป้ายเปิดตลอดแนวกระดุมห่วง แขนเป็นแขนยาวนะคะ รูดหัวแขน ด้านหลัง ต่อค่ะ เป็นเรียบๆนะคะ ตรงเนี้ยจะปิดเกล็ดแล้วก็เรียบไม่มีเกล็ด จะต่อกลางหลังก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้นะคะ คัดมาที่บ่าหลังนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก สามสิบแปดนิ้ว มาทำกันเลยค่ะ ช่างก๊อปแม่แบบออกมาเลยนะคะ เป็นงานเข้ารูปปิดเกล็ดไหล่เต็ม อยู่ที่ไซส์ L อยู่ที่ อี พี สองห้าสี่นะคะ ช่างสร้างไว้หน้าหลังแขน ปรับไหล่เรียบร้อย ปิดวงแขนหาวงแขนเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบมาได้นะคะ ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล นะคะ อก สามสิบสี่ นิ้ว จนถึงอก สี่สิบแปด นิ้วนะคะ งานตัวนี้จะต่ำจากเอวนิดนึงด้านข้างเนี่ยวัดลงจากเส้นเอวเซนครึ่ง ด้านหน้าสองเซน ปิดเกล็ดค่ะ เป็นงานต่อต่ำไปเอวนิดนึงนะคะด้านหลังเหมือนกันค่ะ ด้านข้างเซนครึ่ง สองเซน เป็นงานเข้ารูปคัดทรงนะคะ อันนี้อกสูงนะคะ ขึ้นจากบ่าประมาณ ครึ่งนิ้ว ไม่จุดนี้ไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าเขาอกสูงต่ำเนี่ย ก็อาจจะอยู่เส้นบ่าได้นะคะ ก็มนเขานิดนึงค่ะ ได้ในจุดนี้แล้วก็ปิดเลยค่ะ ตัดแยกเส้นคัดทรง แล้วก็ปิดไหล่ได้เลยค่ะ ปิดวงแขนได้เลยค่ะ คอปีนแหลม จากปุ่มคอลงมา สิบสอง เซน ถ้าไซส์ใหญ่ลึกกว่านี้นะคะ จากปุ่มคอวัดลงมาได้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่ต้องการลึกเท่าไหร่ ข้างคอ สอง เซนค่ะ วัดเข้า สอง เซน วัดออกเซนครึ่ง เราจะทำคอปีนอยู่ที่ สาม เซนครึ่งนะคะ สามเซนครึ่ง ปิดคอค่ะ ปิดมาที่หนึ่งเซน มาดูในส่วนของป้าย ป้ายมาแค่เกล็ดนะคะ จะไม่เลยเข้าไปในเกล็ด วัดมาค่ะ จากเส้นกลางนะคะ เก้า เก้าเซน แปดเซนนะคะ จากจุดเส้นกลาง วัดออกมาค่ะ แปดเซน แปดเซน ตีตรงๆมาค่ะ ห่วงเม็ดแรกจะอยู่ตรงนี้นะคะ เม็ดที่หนึ่ง ตรงนี้เขาจะโค้งนิดๆคอน่าจะลึกไปเพราะอกสูงเขาอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ดเซน ใช้ประมาณ สิบเอ็ดเซนนะคะ ดูเป็นไซส์ๆไปนะคะ คอลึกเนี่ย ตามแบบเขาจะโค้งตรงนี้นิดนึงกระดุมเม็ดที่สองประมาณ สี่เซน สองเซนหรือเซนครึ่งก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเม็ดกระดุม ลองประมาณสี่เซน ทำห้าเม็ด สี่เซนครึ่ง ขึ้นอยู่กับช่วงยาวด้วยนะคะ ช่วงยาวหน้า แต่ละไซส์จะไม่เท่ากันนะคะ ต้องประมาณห้าเซน ห้าเซน สองเซน อันนี้ทำแค่ห้าห่วงนะคะ ถ้าจะเอาหกห่วงก็ถี่กว่านี้ ห้าเซนนะคะ สองเซน ได้ห้าห่วง ห้าห่วง ตรงนี้ก็แต่งนิดนึงค่ะ คอหลัง ออกมาสองเซนค่ะ เป็นหัวแขนรูดนะคะ ยกขึ้น เซนครึ่ง หนึ่งเซน สองเซนได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับไหล่กว้าง ถ้าไหล่แคบก็หนึ่งเซน ไหล่กว้างก็เซนครึ่งถึงสองเซน เป็นงานคัดบ่าหลังนะคะ เส้นอกเท่าเดิมค่ะ ลงมาหนึ่งเซน จากปุ่มคอหลัง วัดคอหลังตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดนะคะ ประมาณ เก้าเซนครึ่ง วัดออกมาค่ะ เก้าเซนครึ่ง วางเป็นมุมฉาก อันนี้เราทำคอปีนอยู่ที่สามเซนครึ่งนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่สามเซนได้นะคะ ลดหัวแขนนะคะ แขนเป็นรูด ตัวลึกคอลึกอยู่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะคะ หนึ่งห่วง สองห่วง สามห่วง สี่ห่วง ห้าห่วง ตามแบบหกห่วงนะคะ ก็ถี่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ป้ายเปิดหน้าตลอดแนวนะคะ ขึ้นกับหุ่นดูนะคะ ให้เขาโค้งอีกนิดนึง เป็นเสื้อป้ายเวลาป้ายเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้พอดี จะมีจีบด้านข้างสามจีบ จากจุดนี้นะคะ วัดเข้ามาสามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง เราทำอยู่ที่สามจีบนะคะ ตรงชายสี่เซน สี่เซนให้เขาผายออกนิดนึงนะคะ ตรงนี้สามจุดห้า ตรงนี้สี่ สะโพกตรงนี้ก็ให้เขาผายออกนิดนึง